ได้ไปแสนหนึ่งชื่ออะไรครับ
มิวค่ะ
เน่เน่ค่ะ
วันนี้พี่ให้มิวกับเนเน่ออกแบบแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองหนึ่งดีไซน์
เราชอบอะไรเหมือนกันปะดอกไม้
เรียนที่ไหนกัน
เซนโยเซฟ
เรียนเซนโยค่ะ
เซนโยเซฟคนที่แล้วเราแบ่งให้ตัวละ100ขายไป1,000ตัวได้ไปแสนหนึ่งได้ไปแสน
เป็นตัวอักษรตรงกลางแล้วก็ดอกไม้ล้อมรอบเอ็นไหมเพราะว่าเรานัดเหมือนกัน
ได้
ทำไมถึงต้องเป็นตัว N อ่ะ
เพราะว่าหนูชื่อจริงตัวเอ็นเหมือนกัน
ชื่อจริง เหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ดอกไม้เล็กๆเหรอ
วาดแค่กลมๆก็ได้ทานตะวันดอกอะไรเดี๋ยวเราไปหาให้
อุ้ยตรงกลางอกใช่ไหม
ประมาณนี้ตั้งชื่อลายหน่อยครับ3 2 1ชื่อ
ทวินเอ็น
ทวินเอ็น
คนซื้อไหม
ในภาพตอนนี้อาจจะยังออกมาไม่ค่อยสวยแต่ว่าสกรีนออกมาแล้วหนูรับรองว่าทุกคนต้องชอบ
ช่วยกันซื้อด้วยนะคะทวีเอ็น
พลิกชีวิตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
หนูอยากพลิกชีวิต
น้องอยู่น้องยังไม่รู้ว่าเรามาแล้ว วันนี้เอาเสื้อมาส่งน้องนี่คือผลงานของน้องทั้งสองคนนะครับ
น่ารัก
พูดถึงดีไซน์สองตัวนี้หน่อยเป็นไงบ้าง
เป็นฟอนต์ที่ชอบแล้วก็เป็นแบบดอกไม้แล้วก็สีอย่างเงี้ยหนูชอบสีนี้
หนูรู้สึกว่าเนื้อผ้ามันดีกว่าที่หนูคิดมันแบบไม่บางไม่หนาเกินไปดูเหมาะกับประเทศไทย
แล้วแบบเนื้อผ้าแบบดูดีเลยอะ
ชอบ
โอเค
อย่าลืมมาสนับสนุนพวกหนูสองคนนะคะไปกดตะกร้าสีเหลืองๆสักตรงนี้หรือตรงนี้ตรงนี้
ได้เลย
คิดว่าลายของน้องสองคนนี้สวยแค่ไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆอ่ะจะออกแบบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับขอบคุณครับ